เอา สี่สาม
สี่สิบสามผ่านครับ
เด่นณัฐพงศ์คู่เก้าครับ
ไปถ่ายรูปกันนะไปถ่ายรูปคู่ก่อน
วันนี้เจอกับเป็นดาวครับ มาแล้วครับบั้งไฟพิฆาตใน
อ่า
ในใบขาว
ไปเหมือนเดิม
พิกัดนอกนะสี่ห้าโล
จุดหนึ่งไป
จุดจุดหนึ่งครับคู่เอกครับช่องทูครับ
ไปรถหน่อยไป
อ่ะ ใครไปนะ
เป็นดาว สี่สามจุดสี่ลดจุดสี่
นิดหน่อยนิดหน่อย
เออเป็นดาวครับ สี่สามจุด
เหยี่ยวก็หายมั้งทุกปีเฮ้ยไปได้ปอนด์นึง
จุดสี่เจอเด่นณัฐพงศ์ รอสักครู่น้ำหนักสอบนักมวยมาเกือบหมดเดี๋ยวผมจะ มา จัดการให้นะครับ รอต่อช่างครับเฮ้
ถ่ายรูปบนสปอตไลท์ก็พอดีแล้วเหงื่อออกพอดี
คึกคัก นี่ครับ เหลือไม่นั่นเหลือกี่คนไม่มาทุ่มทอง
เหลือเพชรมงคล
ทุ่มทองมายัง
เขาตะเว
มาแล้วลดน้ำหนัก
อ๋อ
ผมทำมาแล้วลดจุดสี่ไง
รถจุดสี่
ลดจุดสาม
จ่าโจ้ครับเดี๋ยวนี้ก็ ร่ำรวยไปหนึ่งคนแล้วน้ำหนักล่าสุดตอนนี้ครับมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญประจำวันอังคารที่หก
เพชรลุงไฟ
เพชรลุงไฟมาลูกไอ้ขึ้นเลย
ธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเก้าครับ
ขึ้นมาตลาดอยู่เลย
คู่แรกทุ่มทองครับแดงรถดีมวยไทยยิมครับร้อยปอนด์ก็เกินไปจุดสาม วันนี้เขาเจอก้าวหน้าจอนพรัตน์มาตามพิกัดครับ
ทำดู
คู่ที่สองนี่เพชรมงคลครับอันนี้ อ่านด้วยนะ
ร้อยสามจุดแปด
อ่า
ต่อ
อ่าลดจุดแปดลด
ไม่ ไม่ไม่ต่ออะไรมันจะลด
เขาตะแวเขาตะแว
ถ้าสองมันจะรู้ว่ามันจะลงเท่าไหร่
ตอนมันลดจุดแปดมันมัน
จุดสอง
ฮะ
ไม่พี่ประมาณขีดนึง
เออร้อยร้อยจุดแปดเอง
ไป ไป จุดเจ็ดไป
ประมาณนี้แหละ
จุดแปดจุดแปดเขาตะแว
ร้อยสามจุดแปดไปวิ่งหน่อยนึง
คู่ที่
สี่สิบสามจุดหนึ่งพัน
อ่าคู่เจ็ดครับเนี่ยสี่สามผ่านเรียบร้อยเมื่อกี้นี่เพชรรุ่งไฟนะเจอกับโจเซฟ
ตอนเดียวเรื่องสองเขาสู้ปริญญาเลย
ส่วนคู่ที่สองเพชรมงคลครับ สอทศชนยิมก็ร้อยสามเขาเจอเพชรขุนศึกเพชรขุนศึกสิทธิ์ออสพิบูลครับแม่ร้อยสามตามพิกัด
เรื่องเดียว
ส่วนคู่รองนี่เป็นกังปรีน้อยครับกังปรีน้อยสิทธิ์ออสพิบูลมาคู่เลยวันนี้ ร้อยสามมาร้อยสองจุดเก้าครับเขาเจอกับเขาตะแวนี่ยังไม่มานะเท้าอินเท้ายิมเนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่เอง นี่ฮะยังไม่เห็นนะฮะ ส่วนคู่เอกแน่นอนครับบังไฟพิฆาตครับสายมูลสนุกเกอร์ครับครับ นี่ก็ ร้อยสองก็มาพอดี ส่วนมรกตดำครับมรกตดำสอเปรมบุตรนี่ก็มาตามพิกัดนี่คือสี่คู่สำหรับช่อง True โฟร์ ยู นะครับที่แอปพลายทีวีหน่อยวันนี้ เริ่มหกโมงเย็นนะครับ แอปพลายทีวีก็เด่นเมืองลาวครับยุทธการมวยไทย สี่สามมาตามพิกัดวันนี้เขาเจอกับราเชนครับ ราเชนสิทธิ์แก้วไพรวันก็สี่สามเช่นกัน ส่วนคู่ที่หกครับเพชรทองครับเพชรทองนี่เสียเด็กน้ำแข็งหลอดครับ สามสิบหก ต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะเอ้ยหนึ่งหนึ่งกิโลนะเพชรทองสามสิบหกมาใหม่ มาใหม่คืออาจารย์ตายสามสิบเจ็ดผ่านด้วยกันทั้งคู่ คู่ที่เจ็ดเนี่ยเพชรรุ่งไฟครับสีเสื้อสอแสงนารายณ์ นี่มาสี่สามจุดสองผ่านฉลุยเขาเจอกับโจเซฟ โจเซฟสิทธิ์จมยศครับก็มาสี่สามจุดสี่ แล้วก็คู่แปดครับก๊อกสิบเก้านะครับอันนี้ก๊อกสิบเก้าสิทธิ์วัชรชัยครับ โจสิทธิ์วัชรชัยก็น่าจะอยู่ราชานนท์นะฮะ ก็ประมาณสักสามสิบห้ากิโลมาสามสิบห้าตามพิกัด เขาเจอกับดีเซลเล็กครับดีเซลเล็กอ่ะดีเซลเล็กนะฮะ ทอเมืองเสมา
งานมาใส่เขา
มาสามสิบห้าจุดสี่ลดจุดสี่ แล้วก็คู่เก้าครับเด่นณัฐพงศ์ครับนี่สี่สามกิโล เด่นณัฐพงศ์สีเสื้อทรายมูลสนุกเกอร์ครับสองคนวันนี้พ่วงกันมา เจอกับเป็นดาวครับเป็นดาวราวัยมวยไทยครับวันนี้
ดี
สี่สามจุดสี่ลดจุดสี่ แล้วก็
ขอระเบียบไว้เนี่ย
คู่เอกช่วงที่สองเบงแสนครับเบงแสนมวยหูทวีศักดิ์เล็ก
เรื่องแล้วไว้เลย
ร้อยสี่มาร้อยสี่จุดเจ็ดส่วนเพชรสุวรรณครับ เพชรสุวรรณสิทธิ์อภิบูลย์พ่วงสามคนเลยสิทธิ์อภิบูลวันนี้ มาร้อยสี่จุดเจ็ดมาเท่ากันเลยนี่คือน้ำหนักล่าสุดตรงนี้นะครับ ก็เหลือแค่ใครบ้างเขาตะแวคนเดียวแล้วมั้ง ที่ยังไม่ช่างอ่ะนี่ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้มวยเด็กผมให้คู่เดียวนะวันนี้ผมดูไว้เจ้า ผมยังชอบมรกตดำวันนี้ชอบลูกบูลูกตื้อรุ่นเนี้ย นะชอบตัวเดียววันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ นี่น้องมวยเหลือคนเดียวแล้วยังไม่มาเขาตะแวอ่ะ ไหนครับสวัสดีครับ